นี่จะเป็นมายองเนสของเราก็เป็นแอลโลเหมือนกันค่ะ
มาอย่างเงี้ย โอ้ แป้งเขาจะเนียนมากเลยนะ
ใช่ ตลาดที่นี่พิซซ่าจะขายดี
โอ้พิซซ่าจะขายดีสุดนะครับที่นี่นะ
ใช่ค่ะที่นี่คือพิซซ่าจะแบบคนนิยมที่สุด
มีชีสนะครับอันนี้
ใช่ค่ะชีส ชีสของเราก็จะเป็นของแอโร่เหมือนกัน
ครับโอ้ใช้ของดีเลยนะ
ใช่เราจะใช้ของเกรดแบบไอ้นี่เลย
ครับ สวัสดีครับพี่
อ่าครับผมแต่อ่าแต่วันนั้นเรามีจุดคัดกรอง
ครับ ครับ
จุดคัดกรองแล้วก็เจลล้างมือเจลผมแล้วก็
ครับผม นี่เข้ามานี่ก็นี่เลยนะ
นี่เลยวัดเลยครับผมครับ
อ่าปุ๊บอืม
ที่นี่ทุกอย่างปลอดภัยครับเราเราคุ้มกันแบบป้องป้องกันอย่างดี
กำลังดีนะฮะปลอดภัยนะครับ
อ่าครับผมครับผม ปลอดภัยครับผมครับผม
ครับแล้วก็เข้ามา
เข้ามาแล้วก็เจลเจลนี่ครับ
เจลนะครับอืม นี่เอาเจลล้างมือ
ล้างมือแล้วเสร็จก็เข้าตลาดได้ครับเราเราเราเรื่องอากาศนี่เราเราเราก็ต้องปิดปิดให้ทุกคนทุกคนครับถ้าเราถ้านักอันไหนไม่มีเราให้ไปซื้อครับซื้อข้างนอก
ครับ อ๋อ ให้ไปซื้อ
อ่าซื้อร้านค้าซื้อครับผมครับผม
ซื้อข้างนอกเลยข้างนอกเลยนะฮะโอ้ครับรับรับประกันความปลอดภัยนะครับที่นี่นะครับครับผม
ได้ครับผม รับประกันแน่นอนเพราะว่าอ่ากรมอนามัยมาตรวจแล้วคือไม่มีครับ
ไม่มีนะแล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้านี่ก็คือตรวจ
ไม่มีครับแม่ค้าพ่อค้าไม่มี ไม่มีไม่ตรวจหมดเลยตรวจหมดเลยครับผม
ตรวจมาเลยโอเควันนี้ก็ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมครับสวัสดีครับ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 ผม
อ่าครับผมครับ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 ผมครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
ใช่พิซซ่าค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ M ห้าสิบเก้าบาท
โอ้ห้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
นะ
มีมีอ่าหลายไซส์ครับ S M L เนี่ย
ครับ
ก็จะ
แต่ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มาขายวันไหนครับที่นี่
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่
อ่าแล้ววันธรรมดาฮะ
เป็นงานประจำค่ะ
อ๋อมีงานประจำอยู่โอ
ใช่ค่ะเป็น
้ นี่ครับมีไส้กะเพรานะฮะมีไข่ดาวด้วยนะครับ ไส้ไส้ดั้งเดิมนะฮะ ไส้พริกเผา ไส้พิซซ่าอ๋อนี่ไส้พิซซ่ากำลังทำทำอยู่นะ
อ่าแล้วแต่ละละราคาครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกพิซซ่าก็จะราคา up ขึ้นมาหน่อยครับแต่ว่าถ้าเป็นเริ่มตั้งแต่ไส้ไส้ดั้งเดิมไส้ครีมอะไรเงี้ย
ครับขึ้นมาหน่อยนะ ครับครับ
ที่อ่าสตาร์ทที่ยี่สิบห้าบาท
อืม พิซซ่าจะสามสิบห้าบาท
ใช่
ใช่ครับ
อ่าครับ
มีชีสยืดด้วยครับชีสยืดก็มี
มีชีสยืดด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แป้งของเราจะมีสองแบบครับคือเป็นวานิลาแล้วก็แป้ง charcoal ครับ
ครับครับโอ้แป้งแป้งนี่แปลกนะฮะ
แต่รสชาตินี่อร่อยแน่นอน
ครับผม อันนี้คือแป้ง
แป้ง charcoal ครับ
Charcoal
ชาโคจะออกสีดำนะฮะ ต้องใจเย็นหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ว่า แป้งเขานี่จะกรอบไหมฮะหรือว่า
แป้งกรอบค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะนิ่มเพราะว่ามันเป็นมีชีส
อ๋อ
ใช่ค่ะแป้งมันก็เลยจะดูนิ่มหน่อย
ครับครับ ตามหลักแล้วแป้งจะกรอบ
ใช
ใช่ค่รับ
แป้งจะกรอบ อ๋อเป่าด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป่าให้แป้งมันเซ็ตตัว
เป่า เป่าให้เซ็ตตัวนะ ถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จปุ๊บมากินเลยยังไงครับจะเป็นไงฮะ
อ๋อมันจะร้อนนิดนึงครับคือถ้า
<laughs>
ต้อง
อ๋อจะร้อนนะฮะ
ครับผมได้ให้เซ็ตเซ็ตตัวนิดนึงก็จะกรอบข้างนอกแล้วก็
ครับครับอ๋อจะให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง กรอบแน่นอน ใส่เยอะมากเลยนะ
ตลาดที่นี่พิซซ่าจะขายดี
อ๋อพิซซ่าจะขายดีสุดนะที่นี่นะ
ใช่ค่ะที่นี่คือพิซซ่าจะแบบคนนิยมที่สุด
ครับ
กะเพราก็มีนะฮะกะเพราก็ก็เด็ดเหมือนกันนะ
ครับอืมกะเพราก็เด็ดเหมือนกันนะ โตเกียวยักษ์นายเจ ชื่อนี่เอามาเอามาจากไหนฮะ
เป็น เป็นชื่อของเจ้าของแฟรนไชส์ค่ะ
อ๋อ
เจ้าของแฟรนไชส์เขาชื่อเจ
ครับครับครับ แล้วมีเบอร์ไหมฮะเบอร์แฟรนไชส์
อ๋อมีค่ะ คือตามด้านล่างเลยค่ะ
เบอร์อะไรนะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวเล็กหน่อยนะศูนย์เก้าเก้า สองแปดเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งนะอืม โทรมาได้นะครับใครที่จะเอาไปสร้างอาชีพนะฮะ แฟนแฟรนไชส์ประมาณเท่าไหร่ครับพี่พอรู้ไหมครับ
เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
อืมจะได้พวกอะไรบ้างฮะ
ก็จะเป็นจะเป็นชุดเล็กแล้วก็จะเป็นเตา
อ๋อมีเตา
แล้วก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยอุปกรณ์เสริมเป็นพ็อปนิดหน่อย
เป็นพวกอุปกรณ์เสริม มีของให้ไหมฮะ
ของ
เป็นแป้งเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นเป็น rate ของเขาคือก็เป็น
อืม
ตามราคา range ของแฟรนไชส์
ราคาเริ่มต้นที่สองหมื่นห้าพัน
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
ใช่
แสดงว่ามีอีกเรทนึงอีก
มีสองหมื่นมีสามหมื่นแล้วก็มีห้าหมื่นยันหนึ่งแสนบาท
โอ้ โอ้โห
ใช่ค่ะ มีจะเป็นแบบซุ้ม
ครับครับ
จะมียันซุ้มเหมือนน้ำพวกน้ำน้ำชาไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะใช่คือเขาจะมีทุกแบบเลย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มีพวกคาเฟ่ก็ทำเป็นคาเฟ่
ครับครับ ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเพิ่มเปิดพวกแพนเค้กขึ้นมาอีกนะ
ติดแอร์เย็นนะนะฮะ มีแพนเค้กด้วยโอ
ใช่ครับเขา
ใช่ค่ะ
้
มีหลายหลายตัวอยู่ครับ
ครับครับครับ โอ้ทำขายหลายอย่างนะครับเนี่ย มีแพนเค้กด้วยนะฮะ แฟรนไชส์สองหมื่นห้านี่ก็ได้ป้ายได้อะไรนะฮะพวกอุปกรณ์
ใช่
มีแต่ทีนี้ตัวใหม่เขามีช่วงโควิดเขามีตัวตัวใหม่
นะครับ อืมตัวใหม่ ตัวใหม่กันมานะ อันนี้ลูกค้ามาสั่งไว้นะ
ห้าเก้าบาทค่ะ
ชาโค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
burn นะ
ใช่
burn ไฟด้วยนะ
อันนี้จะเป็นพิซซ่าเหมือนกันเหมือนกับหน้าเมื่อกี้แต่ว่าแค่เป็นแป้งวานิลา
อ๋อพิซซ่า ครับครับ
เมื่อกี้จะเป็นแป้ง charcoal
ครับ ชีสจะขายดีนะครับนี่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ชีสนะฮะพิซซ่านะฮะ
พิซซ่าค่ะพิซซ่า
พิซซ่าหน้าพิซซ่านะฮะ
ลูกค้า
ไส้หวานสองชุด
ไส้หวานเราเป็นชุดเล็กใช่ไหมคะ
อ่า ไส้หวาน
ชุดสี่สิบใช่ไหม
มีชุดใหญ่ด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ <laughs> มี
อ่าจะปกติจะเป็นหกหกชิ้นสี่สิบบาทครับ
อ่านั่นแหละ
เอาสองชุดนะได้ครับได้
อืม
แล้วก็เอาไส้พิซซ่าเพิ่มชีส
หกชิ้นสี่สิบ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาเอา
พิซซ่านี่ไซส์ไซส์อะไรครับ
ได้ค่ะ
M เหรอฮะ
ไซส์ใหญ่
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 เพิ่มชีส
ไซส์เล็กเดี๋ยวแตกอีก
โอเคครับ
จำได้ไหมลูกค้าที่แตกวันนั้น
อ๋อจำได้จำได้
ไซส์เล็กสามสิบห้า
สามสิบห้าใช่
ไซส์ไซส์ใหญ่เท่าไหร่
ไซส์ใหญ่ห้าเก้าค่ะ
ไซส์ใหญ่ห้าเก้าครับ
ห้าเก้าอืม
คืออันนี้จะแตกต่างจากที่อื่นก็เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้อะมันมันมันคุณภาพกว่าเกรด
เกรดค่อนข้างจะเป็นเกรด้สูงหน่อย
โอ เกรดสูงเลยนะ
ใช่ฮะก็คือ
ใช่
อืม
อร่อยแน่นอนนะคือแต่ละไส้กรอกพวกเนี้ยพวก
ครับ ครับ
พวกเอ่อปูอัดเนี้ยเราใช้ของดีเลย
ของของอย่างปูอัดเราก็จะ
ใช้ของดีเลยนะโอ้
ใช่ฮะ
เป็นของพวกแอโร่
ครับครับ
ใช่ค่ะอย่างพวกอย่างอย่างเงี้ยไส้กรอกก็จะเป็นของพวกซูเปอร์เซฟ
โอ้ ครับ
ค่ะจะเป็นของเกรดค่อนข้างจะ
ครับ
จะสูง
ครับผม ใช้ใช้ของเกรดดีหน่อยนะ
ใช่ ราคาเขาก็จะแบบมันก็จะแบบราคาก็เลยจะสูงนิดนึง
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับโตเกียวทั่วไปคือราคา
อ่าไอของวัตถุดิบเนี่ยก็คือเราไปซื้อมาเองหรือว่าทางแฟรนไชส์เขา
เอาเราซื้อเองครับเราซื้อเองหมายถึงว่าเราเขาเขาจะมีแบบว่าอ่าว่าเขาแนะนำมาว่าเป็นแบบนี้ จะดีกว่าแต่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อเขาเราไปซื้อตามแมคโครก็ได้อะไร
อ๋อครับครับครับ ครับครับอ๋อแน่น
ไม่แต่เขาจะเป็นแป้ง
เออเออแต่เขาจะเป็นแป้ง
แน่น ครับเป็นแป้งให้
ซื้อกับเขาจะเป็นแป้งผงแป้งแล้วเอามาผสมเองผงแป้งแล้วก็ผงครีมแล้วก็ผงช็อกโกแลต
อ่าเป็น อ่า มาผสมเอง อ๋อประมาณนั้นนะ ขายมานานแล้วครับเนี่ยประมาณ
ขายประมาณ น่าจะมาอยู่ที่ประมาณสามเดือนมั้ง
สามเดือนนะฮะอืมยังไม่นานนะครับ
ใช่สามสี่เดือน
แสดงว่าตอนแรกก็คือทำงานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ทำงานอย่างเดียว ตอนนี้คือทำงานวันเสาร์อ่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อ่า
ทำงานจันทร์ถึง ใช่
อันนี้คือ
ไส้ครีมค่ะ
ไส้ครีมอันเล็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตกอันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตกอันละเจ็ดบาท
อันละเจ็ดบาท
แต่ว่าเราจะขายเป็นชุดเป็นหกชิ้นสี่สิบ
อ่าหกชิ้นสี่สิบ แป้งเขาจะเนียนมากเลยนะ
ใช่
นี่เป็นอะไรฮะเป็น
เป็นครีมค่ะ
เป็นครีมนะ ไส้นี้ไส้นี้เราก็ทำเอง
ใช่ค่ะคือเราจะไปรับผงแป้งมาจากเขาแล้วเราก็มาผสมเอง
ทำเอง อ๋อครับครับครับ
ก็ตามสูตรของแฟรนไชส์เขา
ครับก็ตามสูตรแฟรนไชส์เขานะฮะ
ใช่
คือเราต้องไปฝึกทำมาเขาไหมครับหรือว่า
ฝึกทำค่ะเขาจะสอนมีสอนฟรีสองวัน
โอ้ฝึก ครับครับอ๋อสอนฟรีสองวันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม ทีเดียวเราก็มาฝึกเอานะฮะฝึกเอาอีกทีนะครับฝึกการขายการอะไรนะ
ใช่ อย่างวันแรกเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการ
ครับ
ทำแป้ง
ทำแป้ง
ใช่ค่ะทำแป้งทำครีม
โอ
อย่างพอวันที่สองก็จะเป็นการทำเครื่อง
้ ครับ
ทำเครื่องแล้วก็ผูกวน
โอ้
ประมาณนี้
ครับครับ แค่มาถ่ายก็รู้สึกเกรงใจแล้วนะ <laughs>
<laughs>
ดั้งเดิมนี่ก็คือเป็นไส้ครีมเหรอครับ
ดั้งเดิมจะเป็นไข่หมูแล้วก็ไส้กรอกค่ะเป็น original ของโตเกียวเลย
อ๋อครับครับครับ คือพื้นฐานของเขานะ
ใช่ค่ะเป็น original เลย
ของ original เลยนะฮะนึกว่าเป็นไส้ครีมนะ
ใช่ เดี๋ยวลูกค้ามา ลูกค้าสักครู่นะคะเหลือพิซซ่า
ครับครับไม่อยู่ครับ ไม่ไม่เห็นเลยครับแม่มีแต่มีแต่ทางนะ ครับ ครับดั้งเดิมสองพริกเผาหนึ่งนะฮะแล้วก็ กะเพราไก่ไข่ดาว
อันนี้ของลูกค้าสองชุด แล้วก็เดี๋ยวพิซซ่าด้วยเพิ่มชีส
นี่เป็นไอ้นะ
อันนี้พิซซ่าค่ะเพิ่มชีส
พิซซ่าเพิ่มชีส เป็นซอสเหรอ
อันนี้เป็นซอสพิซซ่าค่ะ
ผมซอสพิซซ่านะ มีชีสนะครับอันนี้
ใช่ค่ะ ชีส ชีสของเราก็จะเป็นของแอโร่เหมือนกัน
ครับโอ้ใช้ของดีเลยนะ
ใช่ เราจะใช้ของเกรดแบบไอ้นี่เลย
ครับ ชีสมันมีหลายเกรดนะครับชีสเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มีหลายเกรดแล้วก็มีหลาย
มีหลายเกรดมากเลย
มีหลายแบบด้วย
ใช่มีหลายแบบด้วยนะครับ
อันนี้ของลูกค้าคนนี้เขาจะเพิ่มชีส
ครับ เพิ่มชีสนะครับอันนี้
ใช่
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พิซซ่าเลยครับ ครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมเอาพิซซ่า
โอ้ จะมี ชีสมีไส้กรอกมีนี่นะครับปูอัดนะครับ
ใช่ค่ะ
สามอย่างเลยนะ
คนคิดตังค์เลยลูกค้าตอนที่อะไรนะจ๊ะ นี้จะเป็นมายองเนสของเราก็เป็นแอลโลเหมือนกันค่ะ
มายองเนสนะ ครับโอ้
คือวัตถุดิบหลักๆเลยจะเป็นของแอลโล
ครับ
นี่สแกนไป
ค่ะ
นี่เป็นซอสมะมะเขือเทศนะ
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศของแอโร่ซอสพริกจะเป็นของโรซ่า
อ๋อโอ้แต่ละ
ต่อชนะ
แต่ละอย่างนี้ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ร้อยห้าสิบสี่บาท
ต้องใจเย็นหน่อยนะฮะ ทานของอร่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> รีบไม่ได้นะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นชีสยืดนี่กินนี่อย่างนี้เลยนะพี่
ยืดเลยเหรอโอ้
ใช่ฮะอันพิซซ่าก็เหมือนกัน
ครับครับ อืม ไซส์เล็กไซส์ธรรมดา
อันนี้เรียกว่าไซส์ S ค่ะอันนี้จะเป็นไซส์
ครับไซส์อ๋อไซส์
M
S นะ อันนี้ไซส์ M
เอ็มครับถ้า
ใช่ค่ะ
โอ้
พิซซ่าจะไม่มีไซส์ L ครับแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อดั้งเดิมพวกพริกเผาพวกอะไรเงี้ยไซส์
ครับ
L คือเต็มเตาเลยยาว
เต็มเตาเลย
อันนี้คือ
ใช่
โอ้โห
ขนาดไซส์ L ที่เรายัดเข้ามาให้ดู
อันนี้จะเป็นถุงไซส์ไซส์
ไซส์ L
L
ครับครับโอ้ไซส์ L จะยาวขนาดนั้นเลยนะครับ
แต่ว่ามันก็จะ ยาวยาวกว่านี้ครับยาวทะลุถุงอีก
โอ้คนเดียวกินไม่หมดหรอกครับแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็น signature ของร้าน
ก็คือ ชิ้นหนึ่งก็กินได้ได้หลายคนนะฮะ
ครับครับโอ้โห คนเดียวคงไม่หมดหรอกครับใหญ่ขนาดนั้น
<laughs> ต้องหารกันอ่ะ
ครับต้องหารนะ หารสองกำลังน่าจะพอดีนะ
สักครู่หนึ่งนะครับ
แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าคิวต่อไป
อันนี้ปิดนะ
เพิ่มชีสมันจะไม่ค่อยสวย มันจะบางทีมันจะมีแตกบ้าง
อ๋อครับ ครับ เพราะว่าไส้เยอะมากนะครับ
เยอะครับ
ไส้นี้จัดเต็มเลยนะฮะ
อ่ะ
นี่นะครับ
ขายเท่าไหร่นะครับวันนี้ปกติ
อันนี้สามห้าครับ
สามห้า
สามห้า
สามสิบห้า
อยู่สามห้านะครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะว่า อร่อยหรือเปล่านะครับ กรอบหรือเปล่านะ อืมแป้งนี่จะแบบกรอบเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ข้างในนี่จะนุ่มนะครับ
นุ่มครับ
อืม
กลิ่นกลิ่นพิซซ่ามันจะขึ้นเลยอ่ะ
ครับ พิซซ่าขึ้นเลยครับ อืมอร่อยอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เบอร์ศูนย์เก้าเก้าสองแปดเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งนะครับอืมนี่ ในถุงนี้มีเบอร์ด้วยนะ
เขามาถ่าย YouTube นะครับก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เสียงช่วงนี้ถึงรับสายตรง ได้เลยนะครับรถแม่ค้า
อืม อร่อยอร่อยครับ นี่ครับ ที่ด้านในนะครับ อันนี้ชิ้นละเจ็ดบาท
ใช่ครับให้ครีม
ไส้ครีมเจ็ดบาทเดี๋ยวมาชิมกันนี้กันนะ อร่อยหรือเปล่าฮะ
ครับสำหรับรถแม่ค้าสายตรงนะครับช่วงนี้ก็ไปขยับครับ
ครับเราจะไม่ไม่ไม่หวานมาก
วันนี้ครับเราก็มี YouTube นะครับคนชากังราว
อืม ไม่หวานครับไม่หวาน อืมรสชาติดีรสชาติดีมาก
ที่มาถ่าย YouTube
อืมอร่อยครับ
กับตลาดคุณนายของเราครับ
ลูกค้าชิมไปปุ๊บก็จะกลับมาอีก
ใจให้
อืม
กับร้านค้านะครับแล้วเราก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ละเอียดยิบครับ
อืม อร่อยอร่อยครับ นุ่มเลยนะครับรสชาตินุ่ม
รถสายตรง ด้านหน้าก็ขยับว่างแล้วไปขยับได้เลยนะครับ
เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับผมก็นะครับถ้า ว่างๆนะครับลูกค้าก็มามาชิมกันได้นะครับรสชาติก็โอเคมากเลยครับก็
ครับผม ชื่อร้านอะไรนะครับ
เอ่อโตเกียวยักษ์นายเจครับ
ค่ะสาขาบางบอนตลาดนัดคุณนายค่ะ
สาสาขา บางบอนนะครับ
ครับผมขายเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ใช่ครับ
อืมกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เอ่อ
บ่ายสามโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ่าครับผม
มาแวะชิมกันได้ครับ
มาไม่จริงไม่ได้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ